สวัสดีครับพี่น้องครับ แวะมาเบิ่งงัวครับ มีไก่ไข่นำครับ มีทุกอย่างครับ เดี๋ยวนำไปเบิ่งตาลาวตัดหญ้าให้งัวครับ ปลูกไว้หลายหม่องหลาย ได้ปลูกได้หลายไฮ่อยู่ อันนี้เป็นหน่อไม้ฝรั่งครับ ระบบน้ำใช้โซลาร์เซลล์ นี่ครับ หน่อไม้ ว้า เสียงม่วนแท้ ตอนนี้นายฝนตกอยู่ในเมืองชัยภูมิครับ อะไรเสียงฟ้า เฮามาเป็นทางโค้งมันเลยไกล ประมาณเกือบ 40 โลห่างจากบ้านผม แต่มันโค้งนะ ถ้าลัดตรงไปได้เนี่ย ผมว่าบ่น่าเกิน 25 โล ปล่อยยาวไปจั่งซี้ ที่เอาเป็นต้นถึง นี่ครับ แปลงปลูกหญ้าไว้ให้งัว เพราะว่าเกี่ยวให้อย่างเดียวบ่ทันครับ เอาปล่อยหญ้าไว้จั่งซี้ เฮาก็เอาไว้ตัดให้งัวครับ บ่ต้องออกไปไกล ตัดอยู่ในสวนเฮาเลย ผมก็ปล่อยเลี้ยงงัวก็ประมาณ 30 ไฮ่ ที่เหลือผมเฮ็ดอ้อยครับ โอ้ ว่าสองร่องนี่เหลือๆ ว่าซั่น ให้น้องกินตอนแลง คาบแลง อ๋อ ร่องหน่อไม้ เออ หน่อไม้ฝรั่งมีเม็ดพร้อม หากะรู้ หากะเห็นครับ บ่ได้ย่างเข้ามาเบิ่งทางพี้อีกจ้ะ ครับ ไปเบิ่งแต่อ้อยพุ้นละ ว่าสิไปเบิ่งอันผลงานอาจารย์นกขุมกับนกล้านอยู่ ฉีดยาเป็นจั่งใดครับ ประมาณนี้ครับ แต่ข้างนอก 12 ไฮ่นั่น โอ้ สวยงามครับ โอ้ เหลืองแล้ว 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 เห็นผลงานแล้วพี่น้อง เห็นผลงานแล้วครับ หน้าที่อาดลาดอยู่ดอก ยุบแล้วก็ได้ใส่ปุ๋ยครับ อ๋อ สลับกันเป็นร่องเป็นร่องเลยครับ พอตัดช่วงนี้เบิด ทางนี้ก็โป่งขึ้นพอดีครับ ทันกันพอดี บ่ได้ไปหาเกี่ยวหญ้าไกลครับ บ่ต้องไปหาหญ้าไกล ในสวนเฮากันหลายครับ อันนี้ก็ปล่อยว่างว่าที่ให้งัวมาย่างเล่นครับ ไว้เล็มหญ้า อ้าว มันมาแล้ว ทันได้ฮอดใดเลยว่าแล้ววะ ออกไป พาน้องออกไปแม่ เฮ้ย โอ้ หากุมารมึนอีหลีครับ มีแต่โตขี้ดื้อขี้ดื้อ เอ้ย มาแล้ว มันลอดมาทางไหน เห็นแล้ว เอ้ย หมุนเบิด ปลาหน่อไม้ บ่ต้องมาทำท่ากินบักเกษตรเลย ไปเลย มาแข่งไว้ใส่ขัวเอียนพอดีครับ จารย์นกขุมกำลังไปหาเครื่องมา ครับ เอ้ย ยามเฮายืนเหลียวเบิ่งเนี่ย ทำท่าเล็ม <coughs> กินเฟียงกินหญ้าเลาะนี่ พอเผลอปั๊บ แล่นเข้าเลย สระเลี้ยงปลาก็มีครับ สองสระ ปลานิลกับปลาดุก โอ้ อาจารย์นกขุมมาแล้วครับ กำลังเดินทางมา ใส่ซื้อน้ำแข็งกับผักกับหมี่ครับ มาแล้ว โอ้ บ้านเขาครับ เนี่ย พ่อทับครับ พ่อทองแดงครับผม พ่อคอกเนี่ย หล่อๆ เลยครับ พ่อทองแดงของลูกๆ ของพ่อขี้ดื้อนี่แหละเนี่ย ใส่ย้ายไปใส่วะ นะ ควายก็มีครับ สี่ห้าตัวอยู่ทั้งหมด เผลอว่าได้เลย ย้ายไปไหนวะ โอ้ย ได้ เลี้ยงเป็นเลี้ยงหมาน้อย
ไม่ค่อยกล้าลูบเท่าไหร่นะ แต่ถ้าลุงเอ็ดลูบได้ผมก็ต้องลูบได้
ถืกลวดหนามเบิด เพิ่นใส่ไว้บ่ให้ไป นั่นก็ไปหมุนเว้ย
ไปลุงเอ็ดผมลูบเล่นแล้ว มันกินกับผมด้วย มันกระดิกหูใส่ผม
ใส่ย้ายไปเก็บหญ้าซอยตาแล้วครับ คนละควายดอนกันนี้ครับ
เฮ้ย เขากล้าเข้าไปใกล้ได้ไงอะลุงเอ็ด
นะครับ
เนี่ยมันสนใจกินขนมด้วยนะ
มากับน้องไตเติ้ลครับ มาส่งทีมงานไปละ คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไฮ่อ้อย ผลงานอาจารย์นกคุ่มกับนกล้านนี่เป็นยังไง <laughs>